ว่าบ่ฮะเรียบร้อยมาฮอดต้นนะต้นสีดาฮอดต้นสีดาเบิ่งมันสิมีบ่เนาะมันสิมาบ่นี่ประมาณเจ็ดโมงเจ็ดโมงแลงนี่นะต้นบักสีดาเนาะต้นมักสีดาป่าเนาะแต่ว่าอยู่เขตอื่นจักสิเอิ้นแนวใดบางเขตเขาก็เอิ้นมากอันมักว่าเนาะมักว่าป่าแต่ว่าทางบ้านบ่าวสมพรเอิ้นว่ามักมักสีดาเนาะมักสีดาป่าเนาะเพราะว่ากลิ่นมันคือกับมักสีดามักสีดาบ้านเราเนาะนี่ต้นมันเนาะเห็นบ่ยังบ่ได้ยังบ่ได้มืดปานใดเนาะไปเบิ่งเฮาสินั่งพกอยู่นี่เนาะนี่เนาะหมากมันเนาะมันหล่นมานี่เนาะนี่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 สุกแล้วเนาะมันสิมีรสชาติหวานหวานเนาะหวานหอมเนาะหวานหอมหอมหวานคือกับบักสีดาบ้านเฮานี่แหละเนาะนี่เนาะเบิ่งชิมเบิ่งอืมหวานดีพี่น้องอืมมันสุกหลายพี่น้องเบิ่งมันสุกมันหล่นมันทางโอ้หล่นหลายเด้อปีนี้เนาะมื้อนี้หล่นหลายเนาะป๊าทุกคนหล่นหลายเลยปีนี้เป็นหลายเลยพี่น้องเป็นแบบว่าฝนฝนมันดีฝนดีแล้วมากไม้ก็เป็นดีเนาะเบิ่งมักสีดาไหมแต่ละปีนี้หน่วยบ่ได้ใหญ่ปานนี้ปีนี้ใหญ่เลยซัมโปตีนพุ่นเนาะอนุญาตเนาะซัมโปตีนพุ่นละปีนี้หน่วยมันใหญ่นี่เห็นบ่กินได้เนาะหวานครับเอานั่งนั่งพกเนาะนั่งพกกับพานเพิ่นนี่ลองเบิ่งสิหมานบ่เฮาลุ้นไปนำกันเด้อ
ไม่นี่เป็นอะไร
นี่เนาะ หมานแล้วพี่น้อง ไอ้ตัวนี้ บางพี่น้องเลย หมานแล้วหมานแล้ว ยานี่ยิงตัวหนึ่งก็ตกลงมานี่ ซอกหาบ่เห็น มาแล้วมาแล้ว มาแล้วพี่น้องเอ้ย เออ มาแล้วมาแล้วบางบาง ได้ลาบแล้วได้ลาบแล้ว ตัวที่สองแล้ว มาแล้วมาแล้ว ออกมาเนาะแต่ ต้นมากไม้ เดือนมันแจ้งพอ มันเข้าอยู่แต่ว่าบ่ บ่ได้ยิงเนาะ หลัก ออกมาจากต้นไม้มากไม้น่ะ หาเลาะ หาเลาะไปเอาเนาะ เลาะไปนำแล้ว ใส่ถุง
อืมไม่
สองตัว เป็นยัง ใส่ให้เรา ตกบ่ เฮ้ย
เห็นบ่
เฮ้ย
พูดนะทางหน้าจ้ะ
โอ้ <laughs> มาแล้วมาตัวที่สามแล้ว บางบางบางเสื้อใส่เนาะ ว่าบ่ ฮะ เรียบร้อย ไอ้เติบ
มันยังที่ไป
อืม มาเด็กเลยใส่นี่
เบียนเขา
อืม แตกไปเลย เห็นปะ เอาเอา ถ่ายถ่ายถ่ายจับ
นี่นี่นี่ นี่ขึ้นถึงนะ
ต้นนี้บ่
ปืนก็มันได้ป้อนอยู่ปืนมือก้อนใหญ่ ลองเล่นไปนวลไป เห็นมั้
ผมไม่ได้เป็น
มันกำลังซอกกินนะ เอาค่อยป้อนปืนก่อน จับจับ มันเข้ากัน